สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมมีรถ เจ็ด ที่นั่งครับ นี่คือ MU เซเว่น นะครับ ISUZU MU เซเว่น เครื่อง สามพัน vgs Turbo ในโฉมปี สองพันสิบสอง ครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ใครหารถปีใหม่ๆหน่อย ราคา สามแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วรุ่น ISUZU MU เซเว่น คันนี้โฉมโมเดลปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้สีขาวครับ ออโต้ขับ สอง เครื่อง สามพัน นะครับ รถปี สิบสอง นะครับ สภาพรอบคันสวยงามเลยนะครับ บันไดข้างครบนะครับ ตัว ราวจับเนี่ยผมว่า ไม่มีนะนะครับ ไม่เชิงเป็นราวจับเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ คล้ายๆเป็นราวแต่งสวยๆนะครับ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับสำหรับราวจับตรงนี้นะครับอ่าถ่ายแล้วหลังหลังคาเพดานบนนะครับ หลังคาเพดานบนสวยนะครับ นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูเรื่องล้อแม็กล้อยางกันนะครับ แม็กสวยเลยนะครับ <coughs> ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งสี่เส้นเลยเป็นยาง all terrain นะครับ ยาง A ทับ T นะครับ นะครับ อ่ะนะครับ สภาพรอบคันประมาณนี้ เดี๋ยวมาชี้ดูในเรื่องของตำหนิกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูที่ห้องโดยสารนะครับ นะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับ มีตำหนิพวกหินดีดใส่นะครับ นี่ครับ ตามรูปภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ มีตรงนี้นะครับ สองจุดนะครับ ตัวนี้ไม่คาบไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ขัดออกได้ นี่ครับ อ่า มีตรงนี้หินดีดใส่โดนสีนะครับ ผม นี่ครับ สามจุดนะครับ นี่ครับ บางอันก็ไม่ใช่นะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ขัดออกนะครับ พอดีรู้สึกว่าขี้นกทำไมเยอะจังเลยเนี่ยนะครับ นี่ครับ มันจะมีรอยตามพวกนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับรอยฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการหินดีดใส่หน่อยนะครับ เรื่องถัดไปนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า กันชนหน้าสวยดูดีเลยนะครับ ระบบไฟนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ เป็นแสงสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ ถัดมาดูด้านแก้มนะครับ แก้มนี้สวยเลยนะครับ แม็กสวยยางใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แผงประตูบานนี้สวยนะครับ บานนี้สวยนะครับ นะครับ มีลักยิ้มตรงนี้ครับ หนึ่งจุดครับ ของแผงประตูผู้โดยสารนะครับ ครับ นะครับ โดยรวมสวยครับ ด้านบนสวยเลยนะครับ ด้านล่างชายล่างสวยครับ ระหว่างกันชนครับ อ้อ สเกิร์ตครับ สเกิร์ต ขออภัยครับ สเกิร์ตจะมีรอยตรงนี้นะครับ รอยสเกิร์ตนะครับ แต่ว่าบานท้ายประตูสวยงามนะครับ สามารถมีรอยสเกิร์ตนะครับอย่างเดียวนะครับแค่นั้นนะครับ โดยรวมโอเคสวยงามนะครับประตูบานนี้สวยโอเคนะครับ ตรงคิ้วนะครับมีรอยตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ครับมีคิ้วรอยตรงนี้นะครับ นะครับที่เหลือสวยงามครับเหลือสวยงาม นะครับมีแก้มนะครับ อ่าใช่ครับตำหนิมีแก้มตรงนี้ครับหินดีดใส่สองจุดครับ นี่ครับ ประมาณนี้สำหรับตำหนิตัวรถภายนอกนะครับเดี๋ยวดูในกันครับ คิ้วกันสากครบครับ คิ้วกันสากครบ แผงประตูบานนี้สวยนะครับเรื่องคมเดิมนะครับขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับใครหาใช้งานอยู่เจ็ดที่นั่งคุณผู้ชมครับ กระจกนี่ครับในกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับออโต้ฝั่งคนขับขึ้นลงคือออโต้เลยนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่าอยู่นี่มีมาให้นะครับตัวล็อกกระจกนะครับแล้วก็กระจกมองข้างของเราเนี่ยสองฝั่งเนี่ยปรับไฟฟ้าแล้วเวลาพับเก็บเนี่ยพับเก็บไฟฟ้า นะครับนี่คือข้อดีครับ อ่ะถัดไปครับ อ่า มาดูที่ คอนโซลหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ คอนโซลหน้านะครับอ่าให้ดูในเรื่องของสภาพตัว ถังของภายในตัวรถนะครับนี่ครับ สวยงามไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับคอนโซลหน้าสวยนะครับ นี่ครับมีแอร์แบ็กให้ครับฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ หน้าจอนะครับมีกล้องให้นะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าจอกล้องหลังมีมาให้นะครับ แอร์ปรับตรงนี้นะครับ navi มีมาให้ด้วยนะครับเป็นหน้าจอ Android นะครับเสริมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับมีแผนที่ให้มีหมด สาม ดี อาร์ Power นะครับในเรื่องของตรงอ่าโซนเกี่ยวกับตรงเกียร์นะครับตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถ change เกียร์เองได้เลยนะครับมีเกียร์สามเกียร์สองมีเกียร์ slow ให้นะครับแล้วก็มีเบรกมือตรงนี้นะครับที่วางของใส่ของได้นะครับ ตรงนี้ก็อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ สามารถใส่ของได้คุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้อ่ะส่วนเลขไมล์คันนี้ เดี๋ยวเลขไมล์เดี๋ยวมาดูตอนนั้นก็ได้ครับตอนสตาร์ทรถเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์ด้วยแล้วก็พาดูที่ห้องเครื่องนะครับผม อ่ะเรื่องคมเดิมครับ น็อตแก้มขวานะครับย้ำไหมครับน็อตแก้มขวามีการขยับทำสีมานะครับนี่คือน็อตขยับจะเป็นแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันของตัวน็อตนะครับจะถูกการไขของประแจนะครับเขาจะเอาประแจมาไขนะครับนี่คือน็อตขยับเป็นแบบนี้ครับ นะครับ น็อตแผงประตูเดิมนะครับไม่ทราบว่ากล้องถ่ายเห็นหรือเปล่า น็อตแผงประตูเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับน็อตแผงประตูเดิมโรงงานนะครับไม่มีขยับนะครับ เรื่องความเดิมขอบเส้นสายเนี่ยจะเห็นแน่นอนครับถ้ารถโดนชนมาขอบตามเส้นตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดอาการเละนะครับจะดูไม่ได้เลยมันจะไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับเหมือนของเดิมนะครับจะสังเกตดูได้ง่ายเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับน็อตแผงประตูทั้งสี่บานยังคงสภาพเดิมโรงงานครับ นะครับ แผงประตูสวยนะครับ ครับเรื่องความเดิมตามขอบพวกนี้ขอบเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างเป็นเส้นสายเดียวกันจากเดิมโรงงานนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะนะครับเบาะสวยเป็นเบาะหนังเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ นี่นะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับลายเส้นได้สีแดง นะครับเบาะหนังหมดเลยนะครับเบาะไม่ขาดแต่อาจจะมีการแตกลายงาของสภาพตัวของเบาะหนังนะครับตามอายุการใช้งานแต่ว่าโดยรวมเนี่ยดูสวยงามโอเคเลยนะครับ นะครับ นะครับก็มุมมองนะครับฝั่งทางนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับรถสมบูรณ์แบบเลยนะครับแล้วก็ตัวแผ่นรองเนี่ยก็มีครบเลยนะครับ นี่ครับใครหามิวเซเว่นโฉมตัวนี้อยู่นะครับสภาพสวยเดิมบางแบบนี้นะครับผม นี่ครับ หลังคาเพดานด้านบนนะครับก็จะมีในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าหน้าจออะไรอะ ดี วี ดี เหรอครับ ใช่ไหมครับ เวลาเอาลง on เปิด on นี้ไฟ ดันมาใช่เลยไหมครับ ต้องสตาร์ทรถก่อนเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ดูว่าหน้าจอจะใช้งานได้หรือเปล่าจะติดไหมนะครับ นี่ก็เป็นแอร์นะครับแอร์ตอนที่สองนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นะครับ อ่าห้องโดยสารนะครับตอนที่สามก็จะมีแอร์ด้านบนตัวนี้ให้นะครับ นี่ครับมีที่ราวจับให้มีวางของให้ใส่แก้วน้ำขวดน้ำได้นะครับ โอเคเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ด้านหลังสวยงามมากเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันคุณผู้ชมครับรอมานานแล้วนะครับโอ้มีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ต้องลงให้สุดแล้วอ๋อแล้วทำอย่างนี้อ๋อมีเกลียวล็อกครับมีเกลียวล็อก นี่ครับ โอ้น้อยมากนะครับนานๆทีมีมิวเซเว่นเข้ามานะครับบางทีก็ลูกค้าก็ถามแหละแต่บางทีผมอาจจะลืมเมมเบอร์ไว้เพราะว่า ลูกค้าโทรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เปิดมานะครับ นี่ครับด้านหลังครับนี่คือมุมมองของทางด้านหลังประตูบานที่ห้าครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับอันนี้คือหัวน็อตนะครับที่ไม่มีการขยับนะครับเม็ดอาร์คด้านในนะครับไม่มีการชนเข้านะครับถ้าเม็ดอาร์คหายแสดงว่ารถเกิดอาการโดนชนมาแน่นอนนะครับ นะครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดนะครับเหลี่ยมสันโครงสร้างบอดี้เดิมหมดเลย สังเกตว่าสีที่ว่ารอยคราบเนี่ย จะเหมือนกันกับเพื่อนเลยนะครับนะครับสังเกตว่าบานท้ายเนี่ยรอยคราบจะไม่มีอันไหนใหม่อันไหนเก่าแตกต่างกันคือมันจะเป็นตามโดยธรรมชาติ ดูง่ายๆแค่นี้ครับ นี่ความเดิมครับ ตอนนี้มาดูคาน เสา เอ บี ครับ นี่ครับ สองฝั่งจะเหมือนกันครับรูปทรงไม่แตกต่างกันเลยอยู่แค่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่ครับ นี่ก็เรื่องของความเดิมเป็นแบบนี้นี่ครับ ด้านท้ายอาจจะมีในเรื่องของการบรรทุกหน่อยนะครับในเรื่องของอ่ารอยขีดข่วนนะครับก็ตามสภาพเลยเดี๋ยวให้กล้องวิดีโอบรรยายด้วยนะครับถ้ามุมไหนถ่ายเร็วเกินไปอยาก add ไลน์ส่วนตัวผม add ไลน์เจอกันได้วิดีโอคอลหากันอยากเจอจุดตรงไหนอยากเจอมุมตรงไหนภายในห้องเครื่องห้องโดยสารดูตรงนี้ตรงนั้นถ่ายให้ดูได้ นะครับ นี่คือการรีวิวครับให้ดูนะครับแล้วก็ลูกค้าอยากดูตรงไหนก็สามารถวิดีโอคอลเจอกันได้เดี๋ยวนี้สบายขึ้นเยอะคุณผู้ชมครับสามารถวิดีโอคอลเจอหน้ากันเจอรูปรถได้ตัวจริงนะครับไม่ต้องห่วงว่ารถเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรจะอ่า มีการโอนหลอกกินเงินมัดจำไหมนะครับวิดีโอคอลเจอหน้าผมได้ช่องนี้ยินดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแม่แรงนะครับอุปกรณ์ในเรื่องของการเอาอ่า ยางอะไหล่ออกนะครับยกล้อขึ้นแล้วก็เพื่อเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่คือมุมมองครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับสภาพสวยงามเลยนะครับ นี่ครับเส้นสายขอบเดิมหมดครับ แต่มีตำหนิตรงไหนหรืออะไรยังไงผมก็จะ ชี้แจงให้นะครับผมนะครับตอนนี้ก็ดูหลายๆเรื่องกันไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีตำหนิให้นะให้โชว์นี่ครับขอนครบครับ ครับ สภาพสวยครับ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับรูปทรงสวยงามโอเคเลยนะครับ นะครับ ใครที่จัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะครับผมมีให้สองกรณีเลยนะครับ นี่ครับนะเดี๋ยวดูครับ สภาพโดยรวมนะครับ ตัวเบาะนี่ครับ ครับนี่คือมุมมองฝั่งผู้โดยสารนะครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดครับ ให้ดูกันช้านิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีอ่า ไม่ใช่ว่าอายุแค่ว่าคนหนุ่มที่จะดูนะครับอาจจะเป็นทางคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือท่านปู่ย่าตายายนะอานะครับที่ดูคลิปนี้เหมือนกันบางทีอาจจะมองไม่ทันผมก็ต้องถ่ายช้านิดนึงต้องขออภัยทาง พี่ๆทางวัยรุ่นด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้เหมือนกันนะครับก็คืออยากให้ดูพอดีพอดีทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งวัยเด็กแล้วก็วัยหนุ่มนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ <coughs> นี่ครับ น็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับ นี่ครับประตูทุกบานเดิมครับด้านท้ายก็เดิมเหมือนกันนะครับชี้แจงให้แล้วแกมีการขยับมานะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าตรงเหลี่ยมสันมีการงัดแงะนะครับทำให้สีของตัวรถเนี่ยเกิดการถลอกได้นะครับ แต่ว่าเรื่องความเดิมคุณผู้ชมครับเม็ดอาร์คยังเห็นน็อตไม่มีขยับในเรื่องของตรงแผงประตูนะครับ นี่ครับคอนโซลหน้าสวยเลยนะครับ นี่ครับทำไมเปื้อนเยอะจังเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวเช็ดออกให้นะครับ นี่ครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับเรื่องของมุมมองฝั่งทางนี้นะครับให้ดูกัน มุมมองนี้นะครับ กระจกนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ติดฟิล์มนะครับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็อ่าภาษีขาดหรือเปล่าทำไมภาษีมันขาดจังเลยคุณผู้ชม โอ้สีกันยายโดนอยู่ครับโดนเติบอยู่คุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาสรุปจบราคากันอ้าวยังไม่เปิดเหรอ ผมนึกผมเปิดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้เดี๋ยวจะให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะไปสตาร์ทนะครับจะได้ไปทีละอย่างแบบขั้นขั้นตอนนะครับเซิร์ฟไปนะครับใครจับไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะคุณผู้ชมครับชี้แจงให้ด้วยนะครับ นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ vgs Turbo นะครับอ่ะดูเรื่องความเดิมก่อนฝากระโปรงตามขอบนะครับแล้วก็มาดูที่ห้องเครื่องกันชิ้นสุดท้ายนะครับ น็อตมีการขยับมานะครับเขตทำสีนะครับสังเกตว่าจะมีการพ่นสีทับเข้ามาเลยนี่คือน็อตขยับนะครับแต่มีการพ่นสีทับนะครับทำให้ดูกลมกลืนนะครับแต่ต้องชี้แจงคุณผู้ชมด้วยนะครับ นี่ครับถึงจะขยับมาขยับมาทำสีเดิมไหมดูครับ เส้นสายยังลากเดิมโรงงานนะครับถ้ามีการประติดประต่อถ้ามีการขีดไปแล้วก็มาต่อทีนึงเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าของที่ว่าไม่เดิมเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามายังไงที่ว่ารถไม่เดิมเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับช่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังคุณผู้ชมนะครับถ้าโดนชนมาวงกลมก็จะเละนะครับลูกศรก็จะเบี้ยวตัวหนังสือก็จะหายสติ๊กเกอร์ก็จะใหม่เกินกว่าเพื่อนนะครับ ครับทุกอย่างต้องเป็นอ่าธรรมชาติเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับจะไม่มีอะไรเก่าใหม่ไม่ต่างกันถ้ามีอะไรเก่าใหม่ก็จะเห็นด้วยสายตาเราเองเลยนะครับนี่ครับแล้วมีการขยับมานะครับแต่เรื่องของความเดิมคุณผู้ชมครับดูแก้มซ้ายขวาครับเหลี่ยมสันโครงสร้างพวกนี้เดิมหมดเลยไม่มีรูปลักษณ์ตัวไหนตรงไหนที่มันเบี้ยวนี่ครับให้ดูมุมนี้ครับจะได้เห็นชัดเจนนี่ครับซุ้มบล็อกเดิมคานหน้าเดิมหมดเลยนะครับคราบเก่าที่ยังมันติดเนี่ยคือของเดิมหมดนะครับนี่ครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องอ่ะอ่าเครื่องให้ดูมุมนี้ก่อนนะครับให้ดูมุมด้านนอกโดยรวมก่อนเดี๋ยวจะพาลึกเข้าไปข้างในอีกคุณผู้ชมยังไม่จบเท่านี้นะครับนี่คือมุมภายนอกครับถ่ายด้วยในเลยครับนี่ครับในเลยนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับนี่เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานบล็อกเดิมนะครับตอนนี้ถ่ายลึกครับถ่ายลึกแห้งสนิทนะครับเดิมกริบถ้ามีก็จะมีการไหลเหลวลงมานะครับอ่าอย่างรถคันนี้ผมถ่ายสิบหกนาทีแล้วน้ำมันเครื่องจังไดถอยไปมันก็ต้องเห็นนะครับแต่ว่านี่คือน้ำมันเครื่องไม่มีหยดเลยนะครับเป็นดินทรายล้วนกับก้อนหินสลับกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็พาดูเลขไมล์ด้วยเดี๋ยวลืมกันนะครับตามสัญญาให้ดูครับเลขไมล์นี่ครับหน้าจอรถนะครับหน้าจอมินิให้ด้วยนะครับมีบันทึกกล้องหน้าบันทึกกล้องหลังนะครับเวลาถอยก็จะมีกล้องให้แผนที่เนวิมีมาให้นะครับเสียงเครื่องโอเคครับนี่เครื่องดีไม่หลวมไม่เคกนะครับอ่าเสียงเครื่องยนต์เป็นประมาณนี้โอเคครับผมก็ถ้าฟังเสียงเครื่องแล้วเดี๋ยวจะมาดูที่ด้านในกันหน่อยสปีดหนึ่ง ราคาค่าตัวนี้คุณผู้ชมครับขอเปิดราคาครับ ราคาค่าตัวคันนี้ผมขอเปิดไว้อยู่ที่ สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คือปี สองพันสิบสองสำหรับ ISUZU ครับ นี่ราคา สามเจ็ดเก้า เนี่ยได้เหมือน Fortuner ตัวโฉมแรกเลย นี่ครับ แต่ด้วยว่ารถเนี่ย ราคาเนี่ยแบรนด์จะไม่สู้โตโยต้าเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของช่วงล่างแน่นอนครับ คุณต้องมาลองก่อนครับผม พูดโดยปากเปล่าไม่ได้ครับ ขึ้นต้องอยู่ว่าคุณต้องมาลองจริงครับว่ารถช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ครับช่วงล่างดีเกียร์ดีลองมาแล้วนะครับ ใครสนใจอยากมาลองขับดูได้ก็ยินดีนะครับ ให้มีบริการให้ลองขับได้นะครับ ก็ประมาณนี้แอร์เย็นนะครับ นี่ครับมีแผนที่ให้นะครับ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ต้องสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอได้บนได้เลย ส่วนใครจะไฟแนนซ์ add ไลน์หาผมได้นะครับ เรื่องตารางการผ่อนเดี๋ยวจากการส่งให้ดูเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาผมเลยยัง อ่าไม่ได้ add กับไฟแนนซ์นะครับก็ต้องเดี๋ยวเช็คยอดจัดให้พรุ่งนี้ก็ add มาหาผมน่าจะพอดีกันนะครับพรุ่งนี้สามารถส่งรายละเอียดให้ได้แต่ว่ารูปภาพผมถ่ายไว้แล้วอยากดูรูปภาพตรงจุดไหนผมถ่ายไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายส่งให้ดู add ไลน์ผมมาพิมพ์ตัว A พิมพ์เล็กแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอได้เลยนะครับหรือยังไงก็โทรตอบถามมาตามเบอร์หน้าบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องตอนเย็นแล้วคุณผู้ชมต้องไปออกกำลังกายแล้วนะครับก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับก็มองหลังมีให้ด้วยนะครับผม ไปกันครับผมสวัสดีครับ เต้นอยู่ตรงสะพานลอยคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ มีรถจอด สามสี่ คันนะครับด้านหน้านะครับ